ตอนหลังๆนี่ขย้อนบ่อยเลยไหมฮะการขย้อนนี่
ก็ มีฮะเริ่มหนักขึ้นคือเริ่มเลอบ่อยขึ้นนะฮะ
เริ่มหนัก ครับโดยสรุปนะครับอาการของคุณวัดเนี่ยเข้าได้กับโรคกรดไหลย้อนนะครับ
กรดไหลย้อนคืออะไรครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นโรคใหม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูโครงสร้างนะฮะของระบบทางเดินอาหารของคนเรานะครับอันนี้คือหลอดอาหารนะครับผ่านลงมาถึงส่วนปลายก็จะมีหูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารแล้วก็เข้าสู่กระเพาะอาหารนะครับ ครับหลังจากที่เราทานอาหารเข้าไปนะครับอาหารจะไหลผ่านหลอดอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารนะครับโดยจะมีหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายเป็นตัวกั้นนะครับเพื่อไม่ให้อาหารหรือกรดนะฮะด่างและน้ำย่อยไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้อีกนะครับ แต่เมื่อเกิดภาวะหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายนี้หลวมน้ำย่อยทั้งกรดด่างนะครับจะไหลย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหารทำให้หลอดอาหารเกิดการอักเสบผู้ป่วยก็จะเกิดอาการเรอจุกเสียดแน่นหน้าอกขึ้นได้นะครับ ครับเดี๋ยวหมอจะให้ยาคุณวัดนะครับประมาณ1เดือนนะครับคุณวัดต้องร่วมมือด้วยนะครับก็คือปรับพฤติกรรมทานข้าวให้ตรงเวลาทานแต่ละมื้อนี่อย่าเยอะมากนะครับแล้วก็อย่าทานดึกมากทานแล้วอย่านอนทันที เมื่อปรับพฤติกรรมและ ปรับยาแล้วส่วนใหญ่จะดีขึ้นนะครับแล้วเรามาเจอกันอีกที1เดือนนะฮะโอเคนะครับ
ครับ
1 เดือนผ่านไป อาการจุกเสียดแน่นท้องของคุณวัด ก็ยังไม่ทุเลาลง อาการเรอก็ยังคงปรากฏเป็นระยะ
มั่งเนาะ เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ไปนิดนึงนะ
พี่วัดยังไม่หายอีกเหรอคะ แล้วไปหาหมอหรือยังคะพี่
พี่ไปหามาหลายหมอแล้วอะแต่ตอนนี้ทานยาอยู่นะ อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ
ไปทานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์งานนิดนึงนะเดี๋ยวพี่ตามลงไป
ค่ะ
นะ เชิญ
ด้วยอาการดังกล่าวทำให้คุณวัดไม่กล้าที่จะทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันร่วมกับคนอื่นๆเหมือนอย่างเคย และถึงแม้ว่าเขาจะกินยาและปรับพฤติกรรมได้บางอย่าง แต่คุณวัดก็ยังมีความเครียดและสูบบุหรี่เช่นเดิมจึงทำให้อาการไม่ดีขึ้น
ครับเนื่องจากอาการของคุณวัดยังไม่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ปรับพฤติกรรมแล้วรับประทานยาแล้วนะครับ ก็จะมีความจำเป็นนะครับที่จะตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับสามารถวินิจฉัยโรคกรดไหลย้อนได้อย่าง 100% นะครับ เครื่องมือนี้นะครับก็จะ มีสายเล็กๆนะครับประมาณแค่3มิลลิเมตรสอดเข้ามาในจมูกโดยมียาชาก่อนนะครับสายนี้ก็จะดักจับว่ามีกรดหรือด่าง ขย้อนขึ้นมากี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับจะเข้ามาใน ตัวเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะสามารถที่จะเก็บข้อมูลของคุณวัด 24 ชั่วโมงแล้วก็เข้ามาในคอมพิวเตอร์นี้เพื่อแปลผลว่าหลอดอาหารของคุณวัดบีบตัวดีหรือไม่ดีหมอก็จะได้ทำการปรับยาได้นะครับให้ตรงจุดอาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น
ในที่สุดคุณวัดก็ยินดีเข้ารับการวินิจฉัยด้วยเครื่องตรวจจับภาวะกรดด่างไหลย้อน
ครับอย่าปิดตรงนี้นะครับ
24 ชั่วโมง เพื่อที่คุณวัดจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำ
ครับปัจจัยสำคัญของการทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนนะครับมี3ข้อหลักๆนะครับข้อแรกก็คือพฤติกรรมการกินของเรานะครับที่ผิดปกตินะฮะเช่นกินอาหารไม่ตรงต่อเวลานะครับหรือกินเยอะแล้วนอนทันทีกินดึกเกินไปนะครับอันที่2ก็คือชนิดของอาหารนะครับเช่นชากาแฟน้ำอัดลมช็อกโกแลตนะฮะโดยเฉพาะ ถ้าบางท่านสูบบุหรี่นะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้นะครับอันที่3ก็คือภาวะเครียดนะฮะแล้วก็ชนิดของยาบางชนิดยาความดันบางชนิดก็ทำให้หูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารนั้นเนี่ยหลวมได้นะครับก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้ กลไกของการเกิดโรคนี้มีอยู่3อย่างนะครับ ข้อที่สำคัญคือข้อแรกนะครับคือหูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารมีอาการหลวมหรือหย่อนนะครับ เนื่องจากเกิดจากปัจจัยเสี่ยงที่ดังกล่าวเมื่อกี้นะครับอันที่2ก็คือการบีบตัวของหลอดอาหารบางครั้งบางคราวเนี่ยบีบน้อยกว่าปกตินะครับทำให้ไม่สามารถไล่กรดหรือด่างที่ขย้อนขึ้นมาได้นะครับอันที่3ก็คือในผู้ป่วยบางท่านเนี่ยกระเพาะอาหารมีการบีบตัวที่น้อยกว่าปกติทำให้อาหารเหลือค้างในกระเพาะนานเหมือนเรารู้สึกอาหารไม่ย่อยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้อาหารหรือน้ำย่อยขย้อนขึ้นมาในหลอดอาหารได้นะครับ ครับอาการของโรคกรดไหลย้อนก็จะมี2กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะพบบ่อยกว่านะครับก็คือมีอาการขย้อนเรอเปรี้ยวนะฮะแสบแน่นหน้าอกจนบางท่านนะครับมีอาการจุกเสียดหน้าอกนึกว่าเป็นโรคหัวใจฮะก็จะไปพบแพทย์ทางด้านหัวใจเมื่อตรวจเช็คแล้วว่าไม่ใช่โรคหัวใจก็จะมาหาแพทย์ที่รักษาเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนนะครับ บางครั้งบางคราวมีอาการขย้อนเรอมากจนบางท่านไม่สามารถเข้าสังคมได้นะครับเพราะหลังจาก ทานข้าวกับเพื่อนแล้วเนี่ยมีการเรอเข้ามานะฮะหรือมีกลิ่นปากอันนี้ก็สำคัญนะฮะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่รักษายากกว่านะครับเนื่องจากว่าเมื่อกรดหรือด่างไหลย้อนขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยมันอาจจะระคายเคืองต่อหลอดลมนะครับทำให้มีการ ไอเรื้อรังนะครับเสียงแหบนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยนึกว่าเป็นโรคภูมิแพ้หรือหอบหืดรักษายังไงก็ไม่หายนะครับ ครับการรักษาขั้นต้นของโรคกรดไหลย้อนนะครับก่อนอื่นแพทย์ก็จะประเมินผู้ป่วยนะครับว่ามีปัจจัยเสี่ยงในการที่จะมีเนื้องอกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับเช่นมีอาการกลืนเจ็บกลืนลำบากอาเจียนเป็นเลือดพวกนี้นะครับแพทย์ก็จะทำการส่องกล้องทางเดินอาหารก่อนเพื่อแยกกลุ่มนี้ออกไปก่อนนะครับถ้าไม่มีแพทย์ก็จะแนะนำนะครับให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะร่วมกับให้ยาปรับสมดุลของหูรูดนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยควรที่จะ ทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะครับอย่าทานมากนะฮะอย่าเยอะมากแล้วก็อย่าดึกมากนะครับทานให้พอดีนะครับชนิดของอาหารไม่ควรที่จะทานพวกชากาแฟน้ำอัดลมหรือช็อกโกแลตนะครับ โดยเฉพาะบุหรี่และสุรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้หูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารที่กั้นน้ำย่อยขึ้นมา หลวมขึ้นได้นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าผู้ป่วยร่วมมือด้วยนะฮะร่วมกับยาที่แพทย์ให้ปรับสมดุล อาการผู้ป่วยจะดีขึ้นนะครับประมาณ 1-2 เดือน นะฮะ ส่วนน้อยที่อาการไม่ดีขึ้นแพทย์ก็จะแนะนำผู้ป่วยนะครับว่าจำเป็นแล้วที่จะต้องตรวจวินิจฉัยให้ 100% นะครับว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นโรคกรดไหลย้อนจริงหรือไม่ เป็นกรดหรือด่างขึ้นมากี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเรามีเครื่องมือนะครับปัจจุบันมีเครื่องมือที่สามารถแยกแยะภาวะนี้ได้นะครับเรียกว่าเครื่องมือตรวจกรดไหลย้อนก็คือถ้าผู้ป่วยมาพบแพทย์ได้อย่างเร็วนะครับอาการยังเป็นไม่มากนะครับแพทย์สามารถใช้เครื่องมือนี้วินิจฉัยได้รวดเร็วอย่างแม่นยำเราก็จะแยกแยะผู้ป่วยได้นะครับว่าเป็นกรดหรือเป็นด่างไหลย้อน เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้าเกินเกณฑ์นะครับก็จำเป็นที่จะต้องคุยกับผู้ป่วยอาจจะต้องใช้วิธีผ่าตัด นะฮะส่องกล้องกระชับหูรูดแต่ถ้าผู้ป่วยมาอย่างเร็วนะฮะอาการยังเป็นไม่เยอะแพทย์ก็จะมีวิธีปรับยาตามแต่ผลของที่ตรวจวัดออกมาครับ
ก่อนหน้านี้เราเครียดอยู่เป็นประจำและติดนิสัยชอบทานและนอนดูทีวีดื่มชากาแฟเป็นประจำเริ่มต้นนะคะคือมีอาการแสบลิ้นและร้อนในปาก ก็เลยไปหาหมอ หูคอจมูก ตรวจทุกอย่างหมอก็บอกไม่เป็นอะไรจนมาหาหมอที่โรงพยาบาลพญาไท1หมอก็แนะนำให้ไปหาหมอศูนย์ทางเดินอาหารและหมอก็ ให้ยาไปทานที่บ้านประมาณ1 เดือน ก็มีอาการดีขึ้นแต่ยังไม่หายสนิท หลังจากนั้นก็ได้อ่านเอกสารของทางโรงพยาบาลที่ส่งมาให้ ก็ได้ทราบว่าทางโรงพยาบาลมีเครื่องตรวจวัดกรดไหลย้อนโดยเฉพาะ ก็เลยอยากได้เข้ารับการตรวจ พอได้รับการตรวจ เราก็เจอว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อน หมอก็ปรับเปลี่ยนยาให้ เปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหาร การตรวจด้วยเครื่องนี้ไม่ได้ยุ่งยาก และไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดค่ะ ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขค่ะ ท่านใดที่สงสัยว่าจะเป็นโรคนี้อย่ารีรอเลยค่ะ ให้รีบมาตรวจ เพราะเครื่องตรวจกรดไหลย้อนสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำค่ะ เพื่อการรักษาที่ตรงจุดแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ